แล้วครับผมวันนี้คือวันที่สองของพวกเรานะครับที่เชียงใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไหนกันครับ
ไปม่อนแจ่มค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมไปม่อนแจ่มแล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันที่ม่อนแจ่มภาพสวยๆนะครับบอกเลยว่าตอนนี้อากาศคือเย็นมากประมาณโอเคก็
หนาวมาก โอ้
let's go แล้วไป
นี่ค่ะ ตอนนี้แบบว่าเส้นทางตรงไปสู่ม่อนแจ่ม เป็นไรคะม่อน
ทุกคนครับอยากจะบอกอีกอย่างก็คือ เราขับรถไฟฟ้านะครับ ในการขับขึ้นไปอย่างม่อนแจ่มนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าขับชิวๆสบายๆมากนะครับ แล้วก็ไฟที่ชาร์จมาตอนขึ้นมาเนี่ยก็คือมีไฟแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้ยังไม่ถึงนั้นลดไป
ใช่ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เองคือชิลนะ คิดว่าน่าจะขึ้นลงได้สบายๆเนาะแล้วแวะที่พูดตรงนี้สวยเนาะดอกไม้ตรงเนี้ย
นี่ไง อันนี้คือทุ่งดอกไม้ปะแต่ว่ามัน
ทุ่งลาเวนเดอร์
มัน <clears throat> มันต้องลงไปถ่ายค่ะ มันไม่เห็น
ยังพอไหวเห็นความสวยจริงๆแล้วเก็บเองก็คือเก็บกลับบ้านได้เลยเหรอหรือเก็บไปเก็บไปเก็บไป
ค่ะ เก็บ เก็บกินเก็บชิม
กินกันอีกทีนึง
เดินเล่นไปแล้วก็ชิมไป
ก็คือกินได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้โดนดินนะ มันเป็น feel แบบธรรมชาติอะค่ะ มันก็จะ
สตรอเบอรี่มันมัน
กินได้อาจจะเช็ดๆหน่อยอะไรเงี้ย มันไม่รู้ดิ มัน
แบคทีเรียมันเยอะนะ
รถไฟฟ้าเราไหวนะครับทุกคน ทางชันมากตอนนี้ทางชันมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มัน มันเป็นทางที่แคบแล้วก็ค่อยๆแบบไต่ขึ้นเขาอะ แล้วถ้ามีรถสวนจะเป็นแบบว่ามีความอันตราย
ถึงแล้วเราถึงแล้วทุกคนเราถึงแล้ว
เย้ถึงแล้วค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่
ม่อนแจ่มเรียบร้อยแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศน่ารักดีนะ
เดี๋ยวดูของขายเยอะเลย
แพงหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยมันน่ากินซื้อไปกินบนรถได้นะ
เก๋ดีอะ
อ่าสวยนะ เสื้อคลุมก็มี
จริงเหรอแม่
จ้ะ
อันใบอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
น่ารักนะ
มันราคาเดียว
น่าจะสองร้อยหรอสีนี้ไหมเอาเปล่า
ได้เอาสีไหนสวยกว่า
แม่ว่าแม่ว่าอะไรแม่แม่ว่าสีสีขาวไหมผมว่าสีขาวเนาะ
สีขาวเป็นกว่าค่ะเสื้อเสื้อมีแดง
ใช่
แปลว่าอะไรนะ
ดำแดง
สีขาวดีกว่าแต่ว่าต้องอันนี้ด้วยแม่เนี่ยใบเท่าไหร่
สีขาว สีขาว
อันนี้ใบละสี่สิบสามบาทร้อย
ฮะ
ใบละสี่สิบบาท
สามบาทร้อย
ก็มโมยทางโน้นไปยอดดอยม่อนแจ่มคอฟฟี่นู่นไงสวนดอกไม้
ใช่มีทุ่งดอกไม้
เหรอ
ซากุระเมืองไทย แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ <laughs> มันผลิไปหมดแล้ว
ช่วงผลิดอกออกผล
มันเหลือแต่ต้น ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่า มีแต่มีแบบ
น่าจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆเรามาในช่วงที่แดด
ดอกอ่ะ มันคงสวยมากเลยอะ เราแต่งเราแต่งตัวเต็มมากเลยนะ ควีนมีมงด้วยนะคะ
อ้อ มงเท่งมงครับทุกคน มันต้องเดิน
ทางไหนเอ่ย ตรงตรง
บรรยากาศก็คือดีมากเลยนะครับเป็นลมหนาวอ่อนๆปะทะกับแสงแดด
ค่ะ ดูเหมือนมีแดดนะ แต่คือมันไม่ร้อนเนาะ
ใช่ก็คือเราอาจจะดำโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ้าว แต่ว่ามันเย็น
เพราะว่ามันมันมันเย็นเนาะทั้งๆที่แบบแดดจริงๆแสงแดดมันแรงอยู่นะเพราะตอนนี้เรามาถึงตอนนี้เรามาถึงตอนกี่โมง
เรา
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งนะ เอาจริงๆ นี่คือเวลาเก้าโมงครึ่ง แต่อากาศยังหนาวอยู่เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่ไงสวนดอกไม้ที่บอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่มันไร่ดอกลมหนาวนี่ครับวิวบรรยากาศก็คือฮะสวยนะมันได้วิวมันได้บรรยากาศอะเนาะแล้วมีสกายวอล์กนะถ้าจ่ายเงินเข้าไปก็คือแบบมีสกายวอล์กให้เดินแต่เดี๋ยวเราน่าจะไปสวนดอกไม้เนาะ
ใช่แล้ว
เราก็เลยแบบไม่ได้เข้าสวนตรงนี้
มันจะมีที่สวยกว่านี้นะคุณว่า
โอ้ดูท้องฟ้าสิเห็นพระจันทร์ยังบรรยากาศดีมากอ่ะ
นั่นไง
ฮะ
คนละสามสิบค่ะ
นี่มีทางเข้าเข้าเข้าคนละสามสิบเข้าปะเดินไป
ว่าเข้าอันนี้ก็เรียกเข้าตรงนี้แหละ
อันนี้สวยแล้วครับ มีร่มอยู่มีชิงช้ากับ
อยากเดินเหรอเดินไปสิ
ใช่ค่ะ
แต่เราถ่ายทางนู้นนะ
ทางนี้สิคะ มันซูมดูใกล้ๆดิ สวยมากเลยอะสวยไหมคะ ว้าว สวยจังเลย
ดูดิมีแพะด้วยนะ
มีนักท่องเที่ยว <chuckles> ที่เราไม่รู้จักมาก่อน <chuckles> เขาก็จะได้รูปสวยๆค่ะ จากการที่ความใจดีของเขา เขาใจดีนะคะกับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะใจดีกับควีนแค่ไหน ในการถ่ายรูป ร้อนไหมคะ
เขามีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ ยิงหน้าไม้ฟันดอก
ยิงหน้าไม้คล้ายๆปาโป่ง <laughs> งานวัดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ชุดเหนือไง ชุดเหนือเลยนะชุด
อ๋อชุด
นี่ต้องแต่งอย่างนี้ต้องเช่าอย่างนี้
อุ้ยดูชุด
เล่นไหมครับ
ไม่ค่ะ แต่ล้มนะ
ทำไมอ่ะ
ดู
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ที่ม่อนแจ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทาน
หิวมากเลยค่ะ สิบนาที
มีมีร้านใน list หรือยังครับ
ร้านอาหารคาวเหรอคะ
ใช่ครับ
เราจะ
งั้นเดี๋ยวเราลองไป search หา
มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวควีนกินโชว์
บอกหน่อยครับบอกหน่อย
ไหนๆก็ไหนๆ อันไหนอ่ะ อ่า นี่ไงถ่ายตอนเที่ยง
อันนี้ใส่ใส่นมหนึ่งอัน
อันนี้เอานมข้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลองอะไรนะ ลองข้าวปลุกกันนะครับข้าวปลุก
ข้าวปุ๊ก ควีนเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะเนี่ย ค่ะ
อันนี้คือนมข้น
อันนี้เอาเอาไปสีไส้ไหมคะ
อย่างละไส้ครับ ข้าวเหนียวปิ้งด้วยนะครับดูดิอืมเอากินโชว์กินโชว์
โชว์ด้วย โอเค อืม
เป็นไงครับ เป็นไง
มันคือรสชาติข้าว อืม เหมือนข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ
เออ
เหมือนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอามาปิ้ง เอามาย่าง แล้วก็
ก็อากาศหนาวๆกินอุ่นๆนี้อร่อยเลยเนาะ
ใช่ ถ้าอากาศหนาวมากๆอ่ะ น่าจะช่วยคลายหนาวได้ดีเลย มั่นคะ ในมือคืออะไรคะ
ครับ
ติดใจเหรอ ซื้อกลับเยอะเลย
มันหากินยากจริงๆต้องเอากลับบ้าน
เชื่อแล้วล่ะ
ไปปิ้งไปปิ้งกับกระทะกิน
อ่า
กินกับนมข้นก็ได้กินกับ น้ำตาลทรายน้ำตาลอ้อยอ่ะ
นี่คือผู้ชายติดหวานนะเนี่ย
ครับตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
โป่งแยงแอดเวนเจอร์พาร์คค่ะ
เอ้ตรงนี้นะก็คือตรงหน้าซื้อตั๋วเครื่องเล่นเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่นเครื่องเล่นกันที่นี่เขาบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไท
ใช่แล้ว
ยไป โอ้โหคนเยอะมากนะครับบอกเลยว่า เออเนี่ยอยากเล่นเนินหัวนั้นนะ น่าสนุกแน่เลยอ่ะ
หาอะไรกินก่อนแล้วกัน
ดี
เดี๋ยวมานั่งนี่นะ
ใช่ร้านนี้ป่ะ
วิวสวย
มาแล้ว
ยังไม่อยากซื้อกับเปลือกเหรอ
นี่คือ ต่อแถว
อยากขายกับเครื่องเลย
เล่นเครื่องเล่นนะครับแถวยาวมาก
แล้วผ่านก็คือตรงนี้แหละเข้าแถว เข้าห้องน้ำก็
ใกล้ถึงคิวแล้ว
อืมตื่นเต้นใช่ไหมอันนี้คืออันนี้คือตื่นเต้น
ฮะ
แต่ก็เฉยๆนะคะไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่
ว่ามาเทศบาลขวมได้มาเจอเทศบาลคิวที่อัน หกแปด
เด็กทำไมอะพี่ อุ้ยกูไม่น่านั่งได้เลย อุ้ยเชี่ย ค่ะดี
เที่ยวสวนสนุกเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่หนำใจ เราก็ขอไปต่อกันที่น้ำตกแม่สา นี่นะครับทุกคนมาเที่ยวน้ำตกจะต้องซื้อค่าเข้านะครับ นี่บัตรนี่ครับบัตร
แต่ราคามันโอเคอยู่นะคะ
เท่าไหร่ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่แค่ยี่สิบบาท
คนละ ยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็
ค่ามีค่า
จะมีค่ารถอีกสามสิบบาทรวมทั้งหมดเจ็ดสิบบาทเนาะ
ใช่แล้วไม่แพง
เดี๋ยวเราจะไปจอดลานจอดรถที่สามกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจอดตรงเนี้ย มันจะไกลมากต้องเดินไกลเดี๋ยวรถดัง
ไงคะ
นี่ครับเราก็ ตอนนี้เรามาเที่ยวน้ำตกแม่สานะครับผม
ที่ ค่ะ
แล้วก็จอดรถเรียบร้อยแล้วก็เลยแวะมา
หาของกิน
หาอาหารทานกัน ตรงร้านของแม่นะครับ ซึ่งสิ่งที่เรา ซื้อกินกันนั้นก็คือ นี่เลยแม่คนงาม นี่แม่คนงามเห็นก่อน นี่แม่คนงามตำส้มนะครับ ซื้อทานนะครับมีนี่นี่เรียกเรียกว่าอะไร
จิ้นส้ม
จิ้นส้มนะครับผม
ก็คือ
คือ
แหนม
แหนมย่างแหนมย่างไม่บอกแหนมย่าง แล้วอันนี้คือไส้อั่ว
สูตรจิ้นส้มมาก
ไส้อั่วนะครับ เราสั่ง
แล้วก็ไส้อั่ว
สั่งกินส้มไส้อั่วแล้วก็ตำ
ตำส้มตำส้มเจ้า
ตำส้มปลาร้า
แล้วก็ข้าวนึ่ง
ส้มปลาร้าข้าวเหนียวข้าวนึ่งห่อหนึ่งเนาะ
เจ้า
ประมาณนี้
ปลาตัวใหญ่มากค่ะบอกเลย
สั่งอาหารคุณแม่บอกเลยนะครับว่า คุณแม่ให้ให้ยืมเสื่อ
โบกรถให้พวกเราด้วยนะน่ารักมาก
ให้ให้จงให้จานให้อะไรครบไปเลยนะไปนั่งกินกัน
นี่นี่ถ่ายเปรียบไว้ ค่ะ
ใช่ ยืมฟรีเลย
ใจดีอ้ายถ่ายอ่ามาชิมค่ะ
ตั้ม ที่แม่เอา ตำส้มมาให้ชิมครับนี่ เป็นไงครับ
ว้าว
ลำแต่แต่
อืม
ลำก่อนลำขนาด
อืม
ลำ
ลำขนาด
อร่อยครับแม่
ฮะลำขนาด
ลำขนาด
ลำขนาด
ตำส้มมีแม่ล้ำนะ
ลำขนาดเจ้า โอ้
อัดแล้วแม่บอก
อ่าได้จ้ะ
เนาะ
แถมได้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะแม่
แถมแล้วแม่แถมให้เลยเนี่ยแถม
น่ารักที่สุดเลย หนักไหมคะ
ร้อยเจ็ดสิบส้มมา
ไส้อั่ว ไส้อั่วเจ็ดสิบ
แหนม
จิ้นส้มสี่สิบเนาะ
จิ้นส้ม
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวสิบห้าเนาะลุงเนาะ
ตำส้มหนึ่ง
ตำส้มหกสิบ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งสิบบาท
มีโค้กด้วยนะ
โค้กหนึ่ง
แล้วก็โคกเนาะลุงเนาะ
คะ
ครับ
เรียนเนาะ
มี
แค่นี้
โคกสี่สิบห้า
โค้กพี่หนูด้วย
เป็น
เป็นตัวใดหมูเตี้ย
เท่าไหร่นะเจ็ด
เท่าไหร่
ห้า
สี่ร้อยสิบ
สิบเอ็ด
อ๋อแม่บอกใช่ไหม
สิบเอ็ดสิบสองสิบแปด
เจ็ดสิบสอง ได้แล้วนะครับผมนี่คือของกินที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปกันเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วดูเอ็นดูมาก
พอแล้ว
อันนี้คือเสบียงเหรอ
พอแล้ว เสบียงครับเสบียงเหนื่อยอยู่นะ
ทำไมขี้บ่นอย่างนี้คะ ไม่บ่นนะคะมั่น ไม่บ่นไม่บ่น ทำหน้าร่าเริงด้วย
มีคนบอก มีคนบอกว่า เออน่าเดี๋ยวเราช่วยถือทุกคน
นี่ไง นี่อะไรคะ
ดูในมือ
เฮ้ย มีผาน้ำตกด้วยนะ มีผาน้ำตกด้วย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง การที่เราตั้งใจจะนั่งทาน อาหารแล้วนะครับ
ชั้นที่เท่าไหร่คะ
ชั้นนี้คือ
ชั้นที่ห้า
คาดว่าน่าจะชั้นที่หกนะเราลงชั้นที่ห้าไหม
ห้า ใช่หรอ
เพราะข้างล่างคือมีหลายทางเลย
ชั้นที่ห้าจุดห้า
แล้วก็อาหารพร้อมแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ไส้อั่ว
ครับ
มาถึงเหนือเราก็ต้องกินไส้อั่วนะครับใช่ไหมใช่ไส้อั่ว
ใช่ค่ะ
อร่อยเนาะ
บอกแล้วว่า มันอร่อยมันเป็นแหนม แล้วมันก็ทำยาก แต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถ ได้ จริงๆอ่ะต้องมีน้ำพริกหมูด้วยนะคะเพราะว่า มันคือ ขึ้นชื่อของภาคเหนือก็คือน้ำพริก
แล้วนี่ก็คือจิ้นส้ม
ภาษาเหนือคือ เรียกว่าจีนส้ม แต่ว่าภาษากลางก็คือแหนมนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ไหม เพราะว่าจีนแปลว่าเนื้อ แล้วก็ส้มก็แปลว่าเปรี้ยวแหนม
นึกว่าเป็นอาหารของคนเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นอาหารที่คนเหนือกินปกติก็กินแบบประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับตอนนี้พวกเราก็ กลับมาจากม่อนแจ่มนะครับผม แล้วก็แวะเข้าที่พักเรียบร้อยวางของแล้วเราก็พักที่พักอยู่พักหนึ่งนะครับจนตอนนี้ก็คือมีคนบ่นหิวนะครับก็เลยออกมา
ออกมาหาร้านเด็ด
ซึ่งเป็นร้านอาหารพื้นเมืองเนาะ
ใช่แล้ว
ซึ่งแบบ search หาก็แบบเออน่ามาลองอะไรเงี้ยครับชื่อร้านว่าอะไรนะ
ปีหมูทอดค่ะชื่อมันดูเหมือนธรรมดานะ
ซีหมู อ่านี่
แต่ว่าลองแล้วจะรู้
เฮ้ยมันอยู่หน้าอะไรเนี่ยทำไม
อาคารอ่ะ
มันก็จัดงานไหม
แต่ว่ามันมีเหมือนขายอาหารด้านหน้าด้วยอะค่ะ
ใช่
แต่เรามุ่งไปร้านที่เราชอบมากกว่าที่เราเลือก
เปิดหรือเปล่าประเด็น
ถ้าไม่เปิดก็ไปหา
ไม่เปิดจริงด้วย ใช่เปล่าถึงยังอ่ะ หรือยังไม่ถึง เฮ้ยร้านนี้หรือเปล่า โชคดีมากครับทุกคนสรุปร้านเปิดนะครับร้านไม่ปิดดีใจมาก ไม่มาเสียเที่ยว ระวังรถระวังรถนี่ ร้านดีหมูทอดอาหารพื้นเมืองน้ำพริกหนุ่ม ข้าวเหนียว มีอะไรบ้างอ่ะ ใช่ ระวังรถเด้อ โอ้ มีไส้อั่วมี ไส้นี่เอาเอาไส้นี่เอาไส้นี่ไส้ทอดใช่ไหม
ใช่
อันนี้อะไรแคบหมูหมูทอดหมูสับ
ปกติมันก็กินไส้ใช่ไหมคะ
กินแค่พวกน้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มต้องกิน
น้ำพริกต่างๆต้องกินต้องกินทุกอย่างเลยนะ
แกงฮังเล
เฮ้ยสั่งเลยแกงฮังเล โอเคโอเคเดี๋ยวเราสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะสั่งอะไรไปกินบ้าง
ค่ะตำขนุน
อ่า อาหารครับอาหารมาครบแล้ว สั่งอะไรบ้างเอ่ยมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอาหารที่เราสั่งนะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
แล้ว จริงปะเนี่ย
หนึ่ง
ไส้หวานทอดค่ะ
ไส้หวานทอดนี่น่ากินไหมอีกอย่าง
แกงฮังเลค่ะ
แกงฮังเล และอีกอย่างก็คือ
ยำมะหนุนหรือว่าเขาเรียกว่ายำขนุนภาษากลางแล้วก็อันนี้คือน้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ
หมูสามชั้นทอดเป็นไงน่ากินไหม
หมูสามชั้นทอดอ่าพร้อมยังคะ
น่ากินไหมนี่มีคนหิวบ่นบ่นแล้วว่าหิวมากอ่ะ
หิวมาก
อ่า
เร็วๆค่ะมันจะกินแล้วค่ะ
โอเค เริ่มเลยนะ
เริ่มค่ะเริ่ม
แมวน้ำนะหนึ่งสองสามเริ่มเลย
อ่าลองลองก่อน กิน
ทุกคนครับกินกันเสร็จแล้วนะครับนี่คือราคา
จ้า นี่คือราคาค่ะทุกคน
ร้อยห้าสิบห้าบาท
นี่คือเรากินสองคนนะคะ
ถูกมากนี่ครับเจ้าของร้าน
โอ้โห นี่โปรโมทเจ้าของร้านด้วย
<laughs> เป็นนี่ โอ้โหเจ้าของร้าน
ไปตามเพจได้ครับเพจดีหมูทอดตามนี้
อ๋อ
ตามเพจได้นี่คือร้านดีหมูทอด
ตามเพจได้นะครับนี่ ดีอาหารพื้นเมืองน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวนะครับดีหมูทอดครับ นี่อร่อยจริงๆ confirm confirm
ค่ะ